สวัสดีครับ มาถึงการอธิบายเกี่ยวกับการใช้งานของ Cloudflare Argo ฮะCloudflare Argo ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำ โปรโตคอลระหว่าง โปรโตคอลระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราที่อยู่ที่บ้านเนี่ยหรือว่าเราจะเอา คอมของเราเป็น web server เป็นเซิร์ฟเวอร์นะฮะ ก็ สามารถทำได้เลยนะฮะโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปเช่าบริการของ hosting ต่างๆ หรือว่าเช่าบริการพวก VPS อย่างเงี้ยครับเราสามารถใช้ตัวของ Cloudflare เนี่ยครับ ทำงานได้เลยฮะจากที่บ้านนะครับ แต่ทีนี้นะฮะก็Cloudflare Argo คืออะไรนะฮะ Cloudflare Argo นี่ก็คือเป็น Cloudflare ที่มีพื้นฐานการ พื้นฐานนะฮะ ก็เป็นอุโมงค์เข้าออกนะครับ ก็คือ เวลาถ้าสมมติว่าเขาเรียกว่า Argo Smart Routing นะฮะคุณสมบัติของ Cloudflare ตัวนี้ครับก็คือ เวลา คอมจากที่บ้านเราเนี่ยฮะมีการเรียกใช้ใช่ไหมฮะมีการ เลือกขอนะฮะชื่อ host หรือว่าชื่ออะไรฮะก็ Cloudflare ก็จะเลือก proxy นะฮะที่เหมาะสมที่สุดนะฮะ เซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ใกล้สุดนะครับก็เชื่อมต่อ proxy เหล่านั้นนะฮะก็ไปยังคำขอของแอปพลิเคชันที่เราทำไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บหรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับนะฮะ ก็ถ้าผ่าน proxy ก็มั่นใจได้เลยฮะก็การโจมตีก็จะหยุดลงนะฮะก็เพราะว่ามันจะ ผ่านของ Web Application Firewall นะครับแล้วก็ DDoS นะฮะก็จะใช้งานไม่ได้ด้วยนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยก็คือผมยังไม่ test เนาะนะฮะ ก็เดี๋ยวต้อง test อีกทีนะครับนะฮะแล้วก็ Cloudflare Argo นี้สามารถเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ HTTP แล้วก็ เซิร์ฟเวอร์SSH นะฮะ เอารีโมทระยะไกลและโปรโตคอลอื่นๆได้ด้วยนะครับนะฮะ ก็ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อนะฮะ ได้หลายแอปพลิเคชันนะฮะหลายประเภทนะครับนะฮะเราก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวอื่นนะครับนะฮะ โอเคทีนี้เนี่ยครับก็ผมมีเซิร์ฟเวอร์อยู่ตัวหนึ่งนะครับนะฮะ ก็ เป็นคอนเทนเนอร์นะครับเป็นคอนเทนเนอร์ หรือผมจะเอามาใช้เป็น Nginx ก็ได้นะครับนะฮะในนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายโดยการว่าเดี๋ยวผมจะเอามาใช้เป็น Nginx กันนะครับนะฮะ ครับก็ในนี้เนี่ยก็ผม install Nginx ไว้ที่ พอร์ต 8080 นะครับนะฮะก็เดี๋ยวผมจะ SSH เข้าไปนะครับอ่าฮะสักครู่นะครับ ครับก็ ตัวนี้เนี่ยก็ผมใช้เป็นตัวของ ที่อยู่ ตัวที่อยู่ข้างนอกนะฮะเป็นตัวคอมพิวเตอร์ที่อยู่ข้างนอกจริงๆก็ใช้เป็น library ใช้เป็นอะไรก็ได้นะฮะเอามาตั้งที่บ้านแล้วก็ทำเป็น web server ได้เลยนะครับหรือว่าก็รันแอปพลิเคชันอื่นได้นะครับ หรือถ้าว่าเรามีโดเมนมีอะไรนะฮะเดี๋ยว ในส่วนของในคอร์สเดี๋ยวผมจะสอนนะฮะว่าเอ๊ะเราจะเอาโดเมนของเราเข้าไปใส่ได้ยังไงอย่างเงี้ยนะครับอ่าฮะแต่ผมไม่ได้ใช้เป็น Portainer เหมือนที่น้องเลใส่นะฮะเพราะว่า ใน Portainer เนี่ยก็มันมีเขาบอกไม่หมดเนาะอ่าฮะผมไม่ถนัดด้วยอย่างเงี้ยครับ ก็ผมใช้เป็นอย่างอื่นแทนแล้วกันนะครับใช้เป็น ก็ใช้คำสั่งของมันนี่แหละฮะนะฮะตรงๆนี่แหละครับ อ่าฮะก็ทีนี้เนี่ยฮะเราก็ได้ตัวของ เราก็ตัวนี้เนี่ยผมก็รีโมทขึ้นไปแล้วนะครับ อ่าฮะ เราก็ ดาวน์โหลดนะครับตัวของCloudflare นะครับอ่าฮะ ก็เราก็ใช้เป็นตัวใช้คำสั่ง wget มาเนี่ยนะครับ ครับ ก็ใช้เป็นแบบ slash ธรรมดาเนี่ยนะครับอ่าฮะ แบบนี้เนี่ยอ๋อฮะก็ มันเคย install มาแล้วนะฮะมันก็เลยนี่ครับ นะฮะทีนี้เนี่ยก็เราก็ใช้คำสั่งสมมติว่า ของผมมันเป็นพอร์ต80 80ใช่ไหมนะฮะผมก็ใส่เป็น cloud นะครับ flare นะครับ e นะครับขีดขีด url นะครับ ก็ใส่เป็น localhost นะครับ colon 80 80นะครับ นะฮะ ก็ทีนี้เนี่ยครับนะฮะ สิ่งที่เราได้ก็คือนี่ฮะ HTTPS ตัวนี้นะครับ ก็คือ มันตัวนี้เนี่ยครับนะฮะมันก็จะใช้กับ เนี่ยฮะคือตัวนี้ฮะก็คือเราก็สามารถเอาไปให้คนอื่นใช้ได้แล้วนะฮะตัวนี้ก็คือเข้าไปที่ Nginx ของเราแล้วนะครับ เพราะว่ามัน proxy ของ Cloudflare มันให้มาแล้วนะครับ โอเคทีนี้เนี่ยเราก็มาดูนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับ ก็ จาก URL ของเราฮะก็ Cloudflare URL นะฮะแล้วก็ localhost 80 80นะฮะก็มันก็สามารถวิ่งไปที่ตัวของ อันนี้ได้แล้วครับแต่จริงๆก็ใช้พอร์ต 80 80 ตัวเนี้ยอ่าฮะใน Docker คือผมเซตใน Docker ให้เป็นพอร์ต 80 80 นะครับสมมติว่าเรามีเว็บหลายเว็บเนี้ยเราก็ตั้งเป็นหลายอันเนี่ยก็ตั้งอันนี้พอร์ต 80 นะอย่างเงี้ยอันนี้พอร์ต 81 81 82 82 83 83 84 84เนี่ยครับ นะฮะก็เราก็สามารถได้ตั้งได้หลายพอร์ตเว็บนี้เว็บหนึ่งเว็บนี้เว็บหนึ่งอย่างเงี้ยบางทีก็พอร์ต 21 พอร์ต 22เนี่ยฮะก็จะตั้งเป็น จะตั้งเป็นอะไรเนี่ยครับก็มันก็สามารถทำได้เลยเนี่ยครับ โอเคก็อันนี้ก็ แค่นี้นะครับนะฮะเดี๋ยว นะฮะส่วน ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวส่วนของคนเรียนนะฮะก็ส่วนของในคอร์สอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกให้นะฮะว่า เราสามารถเอาไปใช้กับตัวของเว็บไซต์ทำเป็น web server ได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยที่ผูกกับโดเมนของเราจริงๆอะไรประมาณเนี้ยครับนะฮะ ผูกได้ไหมผูกจริงๆได้ไหมอะไรประมาณนี้ครับก็ผูกได้ครับก็ทำได้เลยครับก็เดี๋ยวผมบอกให้ครับว่าวิธีการทำยังไงอย่างเงี้ยครับ นะฮะ อ่าฮะโอเคก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ พรุ่งนี้ฮะเดี๋ยวทำให้ครับ